ทำไมหลวงลุงขยันจัง หลวงลุง
ครับถวายภัตตาหารหลวงปู่ด้วยครับเด้อท่านนี้ครับ ถวายแล้วหลวงปู่ ถวายภัตตาหารเช้านะครับเนาะครับ
เอาอันใหญ่ไหม เอาใหญ่เนี่ย
เอากี่ร้อยกินเหรอ
ว่าใช่ไหม โอ้ไม่ให้หมาเว้ยเนี่ย
โอ้ย
เราเก็บไปดีกว่าให้หมา
ร้อยไม่หายเลยเนาะ
ว่าขอแม่ให้หมาเว้ย
ทำไมสัก
เออทำไม
โอ้
กินโซดา
เขาให้กินนิดเดียวเว้ย
น้ำพริกผัดน้ำพริกผัดกินสะเดาผักสะเดา
เอากินไม่ต้องให้มันดอกหมามัน กินก่อน หมาทีหลัง หมาไม่หิวดอก
อืม อืม
อืม ทำ แล้วโต๊ะเออใส่รองเท้าแล้วเนี่ย มันจะล่มมันใส่รองเท้าแล้ว
มีญาติโยมลูกหลานมากราบหลวงปู่เนาะให้รอสักครู่รอสักครู่
เออไป
เจอหลวงปู่ยินเลยเด้อ
ปู่ฉันภัตตาหารก่อนญาติโยมนั่งรอก่อนสักครู่ ขนาดอากาศเย็นนะมันยังมาทั้งวัน
ครับเลย นะ
โอ้แต่ส้ม
อืม
ไม่ใช่มดแล้วนี่
อะไร
ของดีแก
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ได้ยังไงเนี่ย
เอากระตังไปให้ตะลอยถือไปเอา
อะไร
อืม
ลืม
ผงชูรสครับ เออเดี๋ยวรส
วานนี้พัดมีพัดอะไรก็ไม่รู้
ลอย
ตะลอย
จะลอย
ซื้อของดี
ซื้อของดีเรื่องของดีหมด โอ้อย่างอื่นหมดเพราะว่านี่หมดไม่ได้แล้ว พอไหมน่ะ
ก็เอามาสองห่อ
เออเออหมดนั่นแหละ
รถดีนี่
ผงชูรส
เฮ้ยพูดดังไหลกระตุกอ่ะ
เอาก็ว่ารถดี มันของดีเหรอ ชูรสมันเห็นว่าของดีน่ะ
เออชูรสชูรส ผงนัวผงนัว
กินแต่ตะร้อยกินดี
อ่า หลังซื้อหอยหอเค
เขา เขาเอาเอาไว้ทำ
เป็นพวกกระดูก ปลากระดูกไอ้สัตว์หลวงปู่แล้วก็มันสำปะหลังผสมเหมือนกันนะมั้งผมว่า ครับ จากมันสำปะหลัง แล้วก็มีส่วนผสมเป็นพวกเนี่ยกระดูกสัตว์อะไรนิดๆหน่อยๆแหละ
ไป
รู้จักตะเปียกแต่ว่าผมไม่รู้จักหลวงปู่จากคน เดี๋ยวดมรู้จักไหม
ใคร
นั่นนะ
ไม่
เนาะไม่รู้เลย
ไม่เคยเห็น
ฮะ
ไม่เคยรู้จัก
เออเนี่ยเนี่ยตะเปียกรู้ ดูตะเปียก
แล้วหมูเจ้าเขามาตอนขายลอตเตอรี่
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะหลวงปู่
รู้จักเขา
แต่หัวตะเวนไปขายถั่วเนาะปกติรู้ไปหลายบ้านหลายนั่นอยู่ดอกหลวงปู่ โอ้ยยังมาพอ
ก็อีกตอน มาอยู่กับฉันนะ
โอ้
ทางพวกแกนี่มาอยู่กับฉัน นั่นก็เจอคนนั้นมาให้ฉันคนนั้นมาให้
นั่นเดี๋ยวก็รู้จักต่อกันเนาะหลวงปู่เนาะรู้จักต่อนั่น คน ที่มากราบหลวงปู่ จักมาจากไหนผมก็จำแบบเจ้าที่ว่าขอไลน์ แล้วก็ที่ว่าถ่ายรูปให้ผมก็ส่งรูปให้นะ แกว่าหลวงปู่ บอก
บอกเบอร์เขา
จะจำได้ไหมหลวงปู่บอกสามหก วันฉันมาวันนี้อุ้ยฉันลืมเลยเดี๋ยวว่าฉันได้ร้อยห้าสิบวันละ
หลวงพ่อบอกว่า
หลวงพ่อบอกวันเขามากราบ เขาอยู่กันไหนรู้เขาขอไลน์ผมเพราะว่าผมถ่ายรูปไงผมผมก็เขาขอไลน์กันเลย เป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งรูปให้เขา ส่งรูปให้เขาที่นี่ ก็เลยเขาถามมาเลยบอกโอ้ยผมลืมเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยก็ลองทวนมาก่อนทวนมาก่อนเลขออกเขาว่า <laughs> หลังเลขออกว่าทวน ชื่ออะไรเดี๋ยว ชื่อนวรัตน์ชื่อนวรัตน์ วันนั้น ที่เขามาถวาย เอ่อพระแก้วมรกตหลวงปู่ใช่ใช่
โอ้ยถูกเราหลายบาท
โอ
ไม่ให้
้นั่นเนี่ยที่ว่า
นึกว่าวิ่ง
ใต้ฐานเลขนี่นะใต้ฐาน
ก็ถูกหมดแล้วเลย
พระแก้วมรกต
กำไรเออ
พระว่าหลวงปู่ทวงว่าสามหกว่ะโอ้ ยลืมสนิทเลยด้วยตัว
ถูกแล้วถูก
เขาไม่ทวนมาก่อนยังว่าโอ้
หกล่างบน
นะ
หกล่างบน บน
ฉันได้หนึ่งได้หกได้สี่
เพราะว่า เขามาถวาย
ก็ถูกหมดทุกอันเลยสี่สามตัว
ก็
พระแก้วมรกตนั่น
ผมหมดไปพันเจ็ดอ่ะ
โอ้
ขาดทุนหกร้อย
นึกออกแล้วนึกออกแล้วคนนี้อยู่
เอาพวกเป็นใจผมไม่ไทยหนูกลับว่าจะมุน
หนองหัวแรดที่ไหนนะ
เอาเถอะ
อ้าวอยู่ไกล
พันพันลงไปใส่ น้ำ
อ้าวอยู่ไกลกันไม่รู้
รอดลงมาแล้ว
เขาไปหากินอยู่กรุงเทพอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าเขาคนบ้านหนองหัวแรดครับ
อืมอืมใช่ใช่
หมดแล้ว
เขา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 ซื้อมาจากนู่น
เอามาหมดเลย
ซื้อถูกดีว่างั้นซื้อมาจากนู่นถูกดีลองบ้านนี้ก็เป็นเนี่ยลักสองพัน
ซื้อไปเท่าไหร่ดิ
พันกว่าสองพันสามพันอันนี้ก็บูชาแต่ก็ใครรู้บอกว่าห้าร้อยเขาว่างั้น
ไปอันนี้ไปซื้อไหมไป
โอ้ถูกดีแต่ถ้าบ้านเองไม่ได้ดอกก็ว่าอย่างนี้นู่น
อ๋อมีตังค์ด้วย
บ้านเองแพงอยู่
ทำไงก่อน ทำไงก่อน
เย้ ตังเขา
ทำไงก่อนทำไงก่อน
ตังไปแล้ว
ทำไงก่อน สวัสดีค่ะ ทำไงก่อน ไม่ทำก็ไม่เอาเลย ทำไงก่อน
มันยังไม่เปื่อยหลวงพ่อเลยต้มเอาไว้นี่แหละพวกนี้ค่อยฉัน
มามาเอา มาเอา ทำไงครับก่อน
ปล่อยมันไปเปื่อย
ทำดี
เออ สามที หนึ่ง
ขนมวางก่อนขนมวางก่อน
สอง
ขนมวางก่อน
สามทำกัน
ไว้พวกนี้ค่อยฉ
เจ้าเลยั
น
เอาได้ทำเลย
มันมีพักคารามอมอยู่หรอครับ แทนแทนขี้เล็กขี้เล็กให้มันเปื่อยๆเอา
เอาใส่ถุงไว้
มา
จะต้มไว้ให้เปื่อยๆ
ใช่
ไอ้รอดจะมาเอานะ
ว่านี่ นะ
พวกนี้ค่อยฉันนี่
รอด
จึง
ต้มทิ้งเอาไว้
ยังแข็งอยู่ แต่มันเอาไว้เอาไว้แกงกับพวกหมูใบมันด้วยเนาะอู้ยอย่างดี
บอเนี่ยต้มเกยอยากฉัน
เออต้ม
ต้มดอกมันเฉยๆนี่แหละหลวงพ่อนะ
อืม ต้มให้เปื่อยๆไว้ครับ
หลังรวย ก็รับห้าสิบบาทก็ได้
โลนึงก็ได้พักหนึ่งตัว ลงวิ่งหกพันหนึ่งตัวละพันหนึ่ง
อันนั้นเลยต้มไว้ก็มีขี้เล็กว่าหลวงพ่อยังไม่นึกอยาก
มันหมดแล้ว หมดแล้ว
ขี้เล็กฉันก็เลยไม่เห็น
ไปไปลุงพาไปซื้อไป
ไปลงชื่อไป
มันมีอยู่ขี้เล็กในตู้นะ
เยอะ เยอะ ไม่ตัวเอาตังค์ขึ้นมา
เลยต้มตัวไว้
เอาต้องแล้วซื้อใหม่เนาะ
เอาขึ้นมาเลยมาตังค์มา ไม่ไปซื้อวะ
เอา
ไปไปให้กูเก็บไป
ไม่เก็บ ไม่ซื้อไม่ซื้อนม
ไปดู
เอาย้ำแล้ว
ไปให้กูเก็บ
เอา โอ้เก็บไว้นั่นแหละนั่นแหละเออ
เอาไปทิ้งให้
ย้ำแล้ว ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เอาไปทิ้งให้ นี่จะเอานี่ จะเอานี่เนี่ยทิ้ง
ไม่เอาทิ้งแล้วเนาะ โอ้ยทำเขา เจ็บ เจ็บ
เอาไปสิ หลังหายแล้วนั่นน่ะดูดู
ไอ้รอดเอาไปแล้วเนี่ย เอา ถุยเครื่อง
นั่นน่ะแกดูดิหลังหายแล้วนี่ นี่หายแล้วนี่
ลุงเอาไปทำไมของมือของมือของมือไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เริ่ม นิ่มพอดีมันหลวงปู่ผมบอกพระนิ่งๆ
โอ้มันถุยปากของ
ให้กิน
ตาย
เออ
ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน หลังหายเลยโอ้
เฮ้ยโอ้โห เอาเฮ้ยเลยนะเฮ้ยเลยเปิดมาเลย
หลังหายเลย
เฮ้ยเลย หลวงลุงเอาไปทำไมหลวงลุงเอามาคืน
เอาเร็วไม่ให้ขึ้นหรอกไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวยึดได้เลี้ยว
ดู เห็นมันจะขึ้นมาด้วยนี่เลย จะขึ้นมาให้มือเลย
ยึดได้เลี้ยว
โอ้ เท่ไหมหลวงลุง
มา
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย ชูสองนิ้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว มาให้เจ้าวัวหนู
โอ้ทิ้งไปแล้ว
บอกไหนลูก ไม่ มานี่บอกไหน เราเรามันดีกันสักหนึ่งนาทีดู เราเราเรามันดีกันสักหนึ่งนาทีดู
โอ้ มัดตัวเลยนะมึงอ่ะมันทิ้งมามัดตัวเลยมึง
พัดคารมม
ไม่ให้อยู่
ผักเปียกต้มมัน เปื่อยหลวงปู่
หนึ่งหนึ่ง
กล้วยกล้วย
ก็บ่เปื่อยหรอก
เมยเมย
ไม่ค่อยเปื่อยหลวงปู่เนาะ
เมยเมย
พรุ่งนี้ใครบอกใหม่นะ
เมยเมย
ต้องต้องอีกสัก
พรุ่งนี้ใครบอกใหม่วันนี้หมดแล้วหมดโอกาสคุณแล้ว
สามสิบนาที
เมย
อุ้ย
ไปเลยทุกคนมันดีนะ เรื่องไปเอาตัวด้วยมาได้เซเว่นแล้ว
ตามมาด้วย
ไม่ต้องมองทำไมไปชนเธอ หนี
ว้ายดาบไอ้ของเห็นไหม โอ้วายวายดาบไอ้ลง ดาบใครวะ ดาบใครวะผมดู ว้าย เออดูไอ้มาแล้วไอ้ทิ้งมาแล้วไอ้ทิ้งมาแล้ว มากวนเลยไอ้ทิ้ง เออ ไปขึ้นนมไป ไปขึ้นนมมาไปขึ้นไปขึ้นนมไป ไปขึ้นนมไหมไปไหม ไอ้ผมเรื่องเหมือนว่า รอดนะ ไม่เอาเรามันมันหนุนเลยโอ้โหวันนี้